การดำเนินงานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ที่มาของสภานักเรียน สภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ มาจากการเลือกตั้ง ประกอบด้วย ประธาน รองประธาน และคณะกรรมการนักเรียน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี โครงสร้างและองค์ประกอบของคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ ประกอบด้วย 1. ประธานที่ปรึกษา นายนพรัตน์ ปันเมา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไคร้ 2. ครูที่ปรึกษาสภานักเรียน นางสาวภัทราภรณ์ มาเฟือง ประธานสภานักเรียน ปีการศึกษา 2567 นายกรองเกียรติ สุริเย รองประธานสภานักเรียน นางสาวแสงหลาว และนางสาวมณิศร มีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ได้แก่ คณะกรรมการตัวแทนระดับชั้น นางสาวพัชราภรณ์ กลั่นบท ฝ่ายวิชาการ นางสาวจันฉาย ลุงทุน ฝ่ายชุมนุม นายชวิน อิ่นแก้ว ฝ่ายพัฒนากิจกรรม นายยรรยง ลุงกล่ำ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นางสาวผกมาศ จันต๊ะ ฝ่ายปกครองวินัยสารวัตรนักเรียน นายอาทิตย์ ลุงทุน ฝ่ายเหรัญญิก เด็กชายอาทิตย์ ลุงตี้ เลขานุการ เด็กหญิงอัญมณี มิตรวงศา ฝ่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นายนรกร นายใหม่ ฝ่ายปฏิคม นางสาวสร้อยแสงทอง ฝ่ายเครือข่ายสัมพันธ์ชุมชน เด็กหญิงกัญจนพร จิกตะ และคณะกรรมการ อนุกรรมการฝ่ายอื่นๆ นางสาวแสงหอม ปัญญา
สำหรับบทบาทหน้าที่ของสภานักเรียน จะประกอบไปด้วยกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ 1. กิจกรรมตรวจเวรเขตรับผิดชอบในตอนเช้า ทุกวันก่อนเข้าแถว 2. กิจกรรมหน้าเสาธง 3. จัดรายการกิจกรรมเสียงตามสายในช่วงเวลาตอนเช้า และช่วงเวลาพักกลางวัน 4. ช่วยดูแลและสอดส่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านอาคารสถานที่ และรายงานให้กับครูและผู้บริหารทราบ เช่น ประตูห้องน้ำ ไฟฟ้า พัดลมชำรุดเสียหาย 5. ตรวจสอบและดูแลการทำเวรเขตรับผิดชอบของนักเรียน และรายงานผลให้ทราบหน้าเสาธงสัปดาห์ละ 2 ครั้ง 6. เราจะช่วยกันดูแลความสะอาดของตู้กดน้ำดื่มของนักเรียน อย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้ง โดยเราจะหมั่นดูแล ตรวจสอบ หากมีการชำรุด เราจะนำเรื่องเรียนต่อผู้บริหารเป็นลำดับต่อไปค่ะ 7. จะสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสี เพื่อเชื่อมความสามัคคีให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ อย่างน้อยปีการศึกษาละ 1 ครั้ง 8. ในด้านการเรียนการสอน เราจะมีทีมงานวิชาการไปช่วยสอนการบ้านน้องๆ ช่วงหลังเลิกเรียนค่ะ 9. เราจะจัดทำกล่องรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาในทุกๆด้านจากนักเรียนทุกคน โดยจะติดไว้ที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์ ซึ่งน้องๆทุกคนสามารถแจ้งปัญหาได้ โดยสภาจะตอบปัญหาในช่วงตอนเช้า และพักเที่ยงของทุกวันค่ะ หากเป็นปัญหาที่พวกเรานั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ จะนำเรื่องเรียนต่อคณะครูและผู้บริหารในโอกาสต่อไปค่ะ 10. ช่วยเหลือและสนับสนุนด้านการจราจรและความปลอดภัยในบริเวณโรงเรียน และ 11. จะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารด้านคุณภาพและความสะอาดของอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ให้ถึงที่สุดค่ะ
สำหรับโครงการที่ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกอบด้วย 1. กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน 2. โครงการธนาคารขยะโรงเรียน 3. โครงการโรงเรียนสุจริต และ 4. โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste ค่ะ ต่อมาจะเป็นโครงการที่ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ด้าน อันได้แก่ คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรมค่ะ ด้านคารวธรรมนั้นจะประกอบไปด้วย 1. กิจกรรมวันไหว้ครู 2. กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 3. กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ด้านสามัคคีธรรม 1. กิจกรรมการแข่งกีฬาสีภายในโรงเรียน 2. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และด้านปัญญาธรรม 1. กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ 2. กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด 3. กิจกรรมวันภาษาไทย และ 4. กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ งานจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองไคร้ ประกอบด้วย 1. ตรวจสอบและดูแลการทำเวรเขตรับผิดชอบของโรงเรียน และรายงานผลให้ทราบหน้าเสาธง 2. ช่วยดูแลและสอดส่องความเรียบร้อยด้านอาคารสถานที่ และรายงานให้กับคุณครู และผู้บริหารทราบ เช่น ประตูห้องน้ำ ไฟฟ้า พัดลมชำรุด และ 3. ช่วยเหลือและสนับสนุนด้านการจราจร และความปลอดภัยในบริเวณโรงเรียนค่ะ การรายงานผลและการดำเนินงานของสภานักเรียน สภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ มีการรายงานผลและประเมินผลการทำงานอยู่เสมอ โดยยึดหลัก PDCA ได้แก่ 1. P Plan การวางแผน 2. D Do การปฏิบัติตามแผน 3. C Check การตรวจสอบ และ 4. A Act การปรับแก้ไข ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสภานักเรียน ส่งผลให้สภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไคร้ ได้รับการยอมรับจากฝ่ายบริหาร คณะครู ชุมชน และนักเรียน โดยมีผลดำเนินงานที่เป็นเลิศ และเป็นที่ยอมรับ คือ 1. รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 11 2 โรงเรียนคุณธรรมสามดาว และ 3 รางวัลที่ประสบความสำเร็จในการถอดบทเรียนและพัฒนานวัตกรรมความดี โครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ 21 ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน